มหาวิทยาลัยนาลันทา หรือนาลันทามหาวิหาร เป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในโลก และมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อพระพุทธศาสนา เพราะเป็นสถานศึกษาหลักที่พระภิกษุเดินทางมาศึกษาพระธรรมที่มีอายุมากกว่า 1,000 ปี ความใหญ่โตอลังการของนาลันทา เป็นหลักฐานที่แสดงถึงความรุ่งโรจน์ของพระพุทธศาสนาได้เป็นอย่างดี แรกเริ่มนาลันทา ในสมัยพุทธกาลนาลันทาเป็นหมู่บ้านสำคัญเพราะเป็นทางผ่านของเหล่าพ่อค้า ที่เดินทางไปค้าขายยังกรุงราชคฤห์เมืองหลวงของแคว้นมคธ ตำนานเล่าว่าพระพุทธเจ้าเคยแสดงธรรมที่หมู่บ้านแห่งนี้ด้วย นักโบราณคดีพบว่า สถูปที่หลงเหลือรอดมาถูกสร้างขึ้นในสมัยพุทธศักราช 500 ถึง 600 ซึ่งตรงกับสมัยพุทธกาล นั่นแสดงให้เห็นว่า นาลันทาเป็นหมู่บ้านพุทธที่เป็นที่สนใจของศาสนิกตั้งแต่ในช่วงดังกล่าวแล้ว ต่อมาในรัชกาลของพระเจ้าอโศกมหาราช นาลันทาก็ยิ่งรุ่งเรืองขึ้นไปอีกในทางศาสนา เพราะพระเจ้าอโศกมหาราชได้สร้างวัดขนาดใหญ่ขึ้นที่นี่ อย่างไรก็ตาม นาลันทาเริ่มเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของพุทธศาสนาจริงๆ ในสมัยคุปตะ เพราะจักรพรรดิของราชวงศ์คุปตะหลายพระองค์ได้สร้างสำนักสงฆ์ วัดวาอาราม ห้องสมุด และสถานศึกษาขึ้นที่นาลันทา ชอบเป็นของศาสนาพุทธ เพราะจริงๆ แล้วจักรพรรดิแห่งราชวงศ์คุปตะ ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ แต่ให้การสนับสนุนศาสนาทุกศาสนาทำให้ศาสนาพุทธรุ่งเรืองไปด้วย หลังจากราชวงศ์คุปตะเสื่อมลง นาลันทาได้รับการสนับสนุนโดยกษัตริย์หัสสะผู้นับถือศาสนาพุทธ ในช่วงเวลานี้นาลันทาจึงรุ่งเรืองมาก เพราะได้รับการสนับสนุนอย่างดี หัสสะโปรดให้รายได้ภาษีจากหมู่บ้าน 100 ถึง 200 แห่ง ใช้มาบำรุงนาลันทาโดยเฉพาะ นาลันทายุครุ่งเรือง หลักฐานสำคัญที่เกี่ยวข้องกับนาลันทาไม่ได้มาจากอินเดีย แต่กลับมาจากจีน เพราะพระสวนจางหรือพระถังซัมจั๋งในเรื่องไซอิ๋วและพระอี้จิง พระสองรูปที่มีโอกาสได้ไปนาลันทา ได้จดบันทึกเรื่องราวดังกล่าวเอาไว้ พระสวนจางเคยไปนาลันทาสองครั้งในช่วงปีพุทธศักราช 1180 และพุทธศักราช 1185 ส่วนพระอี้จิงไปนาลันทาในปีพุทธศักราช 1217 แต่พระอี้จิงได้อยู่ที่นาลันทานานกว่าพระสวนจาง เพราะอยู่ที่นาลันทาถึง 10 ปีด้วยกัน พระสวนจางเขียนไว้ว่า นาลันทาเป็นสถานศึกษาที่เปิดกว้างทางความคิดมาก วิชาที่มีการสอนครอบคลุมตั้งแต่พระพุทธศาสนานิกายมหายานและเถรวาท ในเวลานั้นแบ่งนิกายออกโดยสมบูรณ์แล้ว ศาสนาพราหมณ์ ฮินดู วิชาแพทย์ วิชาปรัชญา วิชากฎหมาย วิชาดาราศาสตร์ และวิชาวางผังเมืองด้วย การสอนที่มหาวิทยาลัยนาลันทาเน้นไปที่การใช้ตรรกะและเหตุผล ครูอาจารย์จะสนับสนุนให้นักเรียนโต้เถียงกัน เพื่อที่จะได้เข้าใจหลักธรรมอย่างแท้จริง และเอาไปใช้โต้เถียงกับปัญญาชนในศาสนาอื่นในวันข้างหน้า พระสวนจางเล่าว่า นาลันทามีขนาดใหญ่มาก อาจารย์ที่นาลันทามีมากถึง 1,510 คน แสดงว่านักเรียนที่นาลันทาต้องมีมากกว่าหลายเท่า พระอี้จิงเองก็ให้ข้อมูลว่า หอพักของนักศึกษามีมากถึง 300 หลัง ทำให้เป็นไปได้อย่างยิ่ง ที่นาลันทาจะมีนักศึกษาอย่างน้อย 10,000 คน ภายในสถานศึกษา ทั้งพระสวนจางและอี้จิง ต่างให้ข้อมูลตรงกันว่า มีขนาดใหญ่โตมโหฬาร พระสวนจางเล่าว่า นาลันทามีหอคอย สวน และวัดวาอารามมากมายที่ทั้งใหญ่และสูงด้วย รายรอบวิหารต่างๆ ยังมีสระน้ำใสที่เต็มไปด้วยดอกบัว และต้นมะม่วงจำนวนมากมายที่มอบร่มเงาให้กับเหล่านักศึกษา อย่างไรก็ตาม หนึ่งในอาคารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในนาลันทาคือห้องสมุด ที่ชื่อว่าธรรมกันจะ ซึ่งประกอบด้วยอาคารขนาดใหญ่ และมีชั้นหลายชั้นจำนวนสามหลัง หนึ่งในอาคารดังกล่าวสูงถึงเก้าชั้น ทำให้หนังสือที่ถูกเก็บไว้มีจำนวนมหาศาล ทั้งนี้พระสวนจางและพระอี้จิง ได้นำหนังสือและคัมภีร์หลายร้อยเล่ม กลับมาจากนาลันทา แสดงให้เห็นว่าหนังสือที่นาลันทาน่าจะมีมากเกินความต้องการ ทำให้ทั้งสองสามารถนำข้ามน้ำข้ามทะเล กลับมายังดินแดนจีนได้ การปกครองสถานศึกษาที่ใหญ่โตเช่นนี้ ใช้หลัก Liberum Veto คล้ายกับอาณาจักรโปลิสลิทัวเนีย นั่นคือจะมีการจัดประชุมพระนักศึกษาทุกรูป ในการตัดสินใจข้อเรียกร้องสำคัญๆ ถ้ามีพระแม้แต่รูปเดียวปฏิเสธข้อเรียกร้องดังกล่าว จะตกไปทันที อย่างไรก็ตามการพูดคุยหรือเกลี้ยกล่อมฝ่ายตรงข้าม สามารถทำได้เช่นเดียวกัน พระอี้จิงอธิบายว่า วิถีชีวิตของพระนักศึกษาเข้มงวดมาก เมื่อมีเสียงเคาะระฆังตอนเช้า พระทุกรูปต้องตื่นไปอาบน้ำในสระ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วก็จะเริ่มต้นการทำพิธีทางศาสนาอย่างเช่นการสวดมนต์ ในช่วงเย็น หลังจากร่ำเรียนเสร็จแล้ว พระนักศึกษาจะต้องสวดมนต์ร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ตาม ด้วยความที่นาลันทาใหญ่มาก ทำให้ต้องแบ่งโซนกันไป ความยิ่งใหญ่ของสถานศึกษาที่ให้การศึกษาที่เป็นระบบเช่นนี้ ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 13 ทำให้นาลันทาเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยแรกสุดของโลกอย่างไม่ต้องสงสัย ในเวลานั้นยากที่จะหาที่ใดในโลกที่ให้การศึกษาที่สามารถเปรียบกับนาลันทาได้ ไม่ว่าจะเป็นโลกตะวันตก โลกมุสลิม หรือว่าจีนก็ตาม นาลันทาในยุคเสื่อม ในช่วงราชวงศ์ปาละ ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 14 ถึง 16 นาลันทาก็ยังได้รับการอุปถัมภ์อย่างดีอยู่ แต่กษัตริย์ปาละได้สร้างสถานศึกษาที่มีขนาดใหญ่อย่างเช่นวิกรมศิลาขึ้นมาด้วย ทำให้พระนักศึกษาไม่ได้มากเหมือนกับในพุทธศตวรรษที่ 14 ต่อมาในพุทธศตวรรษที่ 16 แนวคิดตันตระที่เป็นแนวคิดหลักในอินเดียช่วงนั้น ยังเผยแพร่เข้ามาในนาลันทา แนวคิดตันตระให้ความสำคัญกับเรื่องเวทมนต์คาถา และเรื่องเพศทำให้นาลันทาเริ่มเสื่อมถอยลง เพราะการสอนศาสนาที่เคยมีทั้งแบบมหายานและเถรวาทเริ่มน้อยลงทุกที ความเสื่อมของศาสนาพุทธโดยรอบได้ส่งผลกระทบต่อนาลันทาเช่นกัน การรับแนวคิดตันตระเข้ามาทำให้ศาสนาพุทธเริ่มมีความแตกต่างจากฮินดูน้อยลงไปตามลำดับ ช่วงเวลานั้นเองเป็นช่วงที่ศาสนาฮินดูกลับมาเฟื่องฟูด้วย ชาวพุทธอินเดียจึงลดลงอย่างน่าหวาดหวั่นใจ แต่ที่นาลันทายังอยู่ได้เพราะกษัตริย์ปาละและราชวงศ์ต่างๆให้การสนับสนุนเท่านั้น จนกระทั่งปลายพุทธศตวรรษที่ 18 กองทัพมุสลิมเติร์กจากทางตะวันตก ได้ทำลายการต้านทานของกษัตริย์ฮินดู และรุกเข้ามาถึงดินแดนพิหารอันเป็นที่ตั้งของนาลันทาได้สำเร็จ หลักฐานมุสลิมได้บันทึกไว้ว่า กองทัพได้ยึดป้อมขนาดใหญ่ และได้ทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก ผู้คนที่อาศัยอยู่ในป้อมแห่งนี้ประกอบด้วยพราหมณ์หัวโล้นจำนวนมากมาย พวกเขาได้ถูกสังหารจนหมดสิ้น นอกจากนี้พวกมุสลิมยังได้หนังสือมากมายมหาศาลด้วย เมื่อสอบถามพวกฮินดูว่าหนังสือพวกนี้คืออะไร พวกมุสลิมถึงทราบว่าป้อมที่เพิ่งยึดได้จริงๆแล้วเป็นมหาวิทยาลัย นักประวัติศาสตร์เชื่อว่า มหาวิทยาลัยที่ว่าคือนาลันทานั่นเอง ส่วนพราหมณ์หัวโล้นก็คือพระภิกษุในศาสนาพุทธ อย่างไรก็ตาม พระธรรมสวามิน พระชาวทิเบต ได้ไปเยือนนาลันทาในปีพุทธศักราช 1678 และพบว่านาลันทายังมีสภาพเป็นมหาวิทยาลัยอยู่ แต่อาคารต่างๆเสื่อมโทรมอย่างหนัก จากความเสียหายจากการทำลายของพวกมุสลิม ห้องสมุดและมหาวิหารขนาดใหญ่ ไม่ได้ถูกกล่าวถึง ทำให้เชื่อได้ว่าทั้งสองน่าจะถูกทำลายไปแล้ว หลังจากนี้เราก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับนาลันทาต่อไป การปกครองโดยรัฐสุลต่านแห่งเดลี ที่ผู้ปกครองเป็นชาวมุสลิม ไม่น่าจะเป็นคุณกับนาลันทาสักเท่าใดนัก ประกอบกับศาสนาพุทธเองก็เสื่อมลงจนแทบไม่มีศาสนิกเหลืออยู่ นาลันทาจึงน่าจะหมดสิ้นนักศึกษา และถูกทิ้งร้างไปในที่สุด ระหว่างพุทธศตวรรษที่ 18 ถึง 23 เป็นอันปิดฉากความยิ่งใหญ่ของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ไปโดยปริยาย นาลันทาในยุคปัจจุบัน ในช่วงที่อินเดียตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษ นักสำรวจชาวอังกฤษได้เข้ามาสำรวจ และค้นพบนาลันทาอีกครั้งหนึ่ง เมื่ออินเดียได้รับเอกราช นาลันทาจึงได้รับการบูรณะและการศึกษาอย่างจริงจัง นักวิจัยได้ค้นพบโบราณวัตถุมากมายรายรอบนาลันทา ทำให้เชื่อได้ว่า นาลันทารุ่งเรืองมาตั้งแต่ยุคโบราณ ปัจจุบันซากของนาลันทาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในรัฐพิหารของประเทศอินเดีย นอกจากนี้ในปีพุทธศักราช 2557 รัฐบาลอินเดียยังให้เงินทุนในการสร้างมหาวิทยาลัยนาลันทาในยุคปัจจุบันขึ้นมาใหม่ด้วย เพื่อฟื้นคืนความยิ่งใหญ่ในอดีตของนาลันทาให้กลับมาเหมือนแต่ก่อน อย่างไรก็ตาม ในปีพุทธศักราช 2563 นี้ มหาวิทยาลัยนาลันทายุคใหม่ให้การศึกษาระดับปริญญาโทขึ้นไปเท่านั้น ขอบคุณที่มาจาก victorytel.com
สรุป
พุทธศักราช 958 ถึง 998 กษัตริย์ราชวงศ์คุปตะ พระองค์หนึ่งพระนามว่า สักราทิต หรือกุมารคุปตะที่หนึ่ง ได้ทรงสร้างวัดอันเป็นสถานศึกษาขึ้น เมืองนาลันทาและกษัตริย์พระองค์ต่อๆมา ในราชวงศ์คุปตะก็ได้สร้างวัดอื่นๆเพิ่มขึ้นในโอกาสต่างๆ จนมีถึง 6 วัดอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกัน ในที่สุดได้มีการสร้างกำแพงใหญ่อันเดียวล้อมรอบ ทำให้วัดทั้ง 6 รวมเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียว เรียกว่านาลันทามหาวิหาร และได้กลายเป็นศูนย์กลางการศึกษาที่ยิ่งใหญ่ ภาษีที่เก็บได้ให้เป็นค่าบำรุงมหาวิทยาลัย ผู้เล่าเรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ปีพุทธศักราช 1149 ถึง 1191 มหาราชพระองค์หนึ่งของอินเดีย ก็ได้ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ของมหาวิทยาลัยนาลันทา นักประวัติศาสตร์สมัยปัจจุบัน เรียกกันทั่วไปว่า มหาวิทยาลัยนาลันทา พุทธศักราช 1172 ถึง 2487 หลวงจีนจังหรือพระถังซัมจั๋งซึ่งจาริกมาสืบพระศาสนาในอินเดียในรัชกาลนี้ ได้มาศึกษาที่นาลันทามหาวิหาร และได้เขียนบันทึกบรรยายอาคารสถานที่ที่ใหญ่โต และศิลปกรรมที่วิจิตรงดงามไว้ว่า ที่เด่นชัดก็คือ นาลันทาเป็นศูนย์กลางการศึกษาพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน และเพราะความที่มีกิตติศัพท์เลื่องลือมาก จึงมีนักศึกษาเดินทางมาจากต่างประเทศหลายแห่ง เช่น จีน ญี่ปุ่น เอเชียกลาง สุมาตรา ชวา ทิเบต และมองโกเลียเป็นต้น และหอสมุดนาลันทาใหญ่โตมาก และมีชื่อเสียงไปทั่วโลก แต่เมื่อมหาวิทยาลัยนาลันทาถูกทำลายทำให้หอสมุดนาลันทาไหม้อยู่เป็นเวลาหลายเดือน ปีพุทธศักราช 1223 หลวงจีนอี้จิง ได้มาศึกษาที่นาลันทา และได้เขียนบันทึกเล่าไว้อีก มหาวิทยาลัยนาลันทารุ่งเรืองสืบมาช้านาน จนถึงสมัยราชวงศ์ปาละ คือช่วงระหว่างพุทธศักราช 1303 ถึง 1685 กษัตริย์ราชวงศ์นี้ก็ทรงอุปถัมภ์มหาวิหารแห่งนี้ เช่นเดียวกับมหาวิทยาลัยอื่น ๆ โดยเฉพาะโอทันตปุระที่ได้ทรงสถาปนาขึ้นใหม่ ในยุคอังกฤษปกครองอินเดีย นักโบราณคดีจำนวนมาก ได้มาสำรวจขุดค้นพุทธสถานต่างๆ ในอินเดีย โดยอาศัยบันทึกของท่านเฮียนจัง พุทธศักราช 2358 คนแรกที่มาสำรวจคือ ท่านฮามิลตัน แต่ไม่พบ ได้พบเพียงพระพุทธรูปและเทวรูปสององค์เท่านั้น ซึ่งสถานที่พบอยู่ห่างจากมหาวิทยาลัยนาลันทาเพียง1 กิโลเมตร พุทธศักราช 2403 นายพลคันนิงแฮม ได้มาสำรวจ และก็พบมหาวิทยาลัยนาลันทา ซึ่งในขณะนั้นเป็นเพียงกองดินสูงเท่านั้น ต่อมาจึงได้ขุดสำรวจตามหลักวิชาการโบราณคดี มหาวิทยาลัยนาลันทาก็ได้ปรากฏแก่สายตาชาวโลกอีกครั้งหนึ่ง ปัจจุบันมหาวิทยาลัยนาลันทามีเนื้อที่ประมาณ 80 ไร่ และตรงหน้ามหาวิทยาลัยนาลันทาได้มีพิพิธภัณฑ์ทางประวัติศาสตร์ที่เก็บรวบรวมโบราณวัตถุที่ขุดพบในมหาวิทยาลัยนาลันทา พุทธศักราช 2494 อินเดียตื่นตัวและตระหนักถึงความสำคัญของพระพุทธศาสนา ที่ได้มีบทบาทอันยิ่งใหญ่ในการสร้างสรรค์อารยธรรมของชมพูทวีป รวมทั้งบทบาทของมหาวิทยาลัยนาลันทา หรือนวนาลันทามหาวิหาร นาลันทามหาวิหารแห่งใหม่ คือนาลันทามหาวิหารแห่งใหม่ เพื่อแสดงความรำลึกคุณและยกย่องเกียรติแห่งพระพุทธศาสนา พร้อมทั้งเพื่อเป็นอนุสรณ์แก่มหาวิทยาลัยแห่งแรกของโลกนาลันทา มหาวิทยาลัยที่ยิ่งใหญ่ในสมัยอดีตมีพระสงฆ์จากประเทศต่างๆ ไปศึกษาอยู่เป็นจำนวนมาก เช่นไทย พม่า กัมพูชา อินเดีย บังคลาเทศ ได้รับการรับรองและสนับสนุนจากรัฐบาลกลางนิวเดลี และได้มีการจัดตั้งสถาบันบาลีนาลันทา
มหาวิทยาลัยสงฆ์นาลันทาที่ใหญ่ที่สุดในโลก จมอยู่ใต้พื้นดินร่วม 700 ปี ถ้าไม่มีนายพลคันนิงแฮมจากประเทศอังกฤษมาทำการขุดค้นตามบันทึกของหลวงจีน ในวันนี้ทั้งโลกตะวันตกและประเทศอื่นๆ และชนอื่นๆ และเยาวชนคนรุ่นใหม่ จะไม่มีใครรู้จักพระพุทธศาสนาดีเหมือนทุกวันนี้ พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ได้ถูกนำออกไปต่างประเทศ ออกไปทางตะวันตก แปลเป็นภาษาอังกฤษ ฝรั่งเหล่านั้นทำการศึกษาพระธรรมคำสั่งสอน รู้สึกซาบซึ้งในคำสั่งสอน เมื่อพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองแต่ตะวันตก ทำให้ชาวฮินดูที่อยู่ในประเทศอินเดียเริ่มหันกลับมาศึกษาคำสอนของพระพุทธศาสนา ทั้งที่พระพุทธศาสนามีแหล่งกำเนิดอยู่ในประเทศอินเดีย แต่ชาวฮินดูต่อต้านและผลักไสไล่ส่งกลับออกไป และยอมรับกลับเข้ามาเพราะเห็นฝรั่งชื่นชมและเห็นคุณค่า นี่แหละค่ะ สิ่งใดที่มันใกล้ตัวก็มองไม่เห็น เหมือนกับเส้นผมบังภูเขา พวกเราชาวไทยบรรพบุรุษได้เลือกพระพุทธศาสนา ให้เป็นหลักในการใช้ชีวิต ให้เป็นหลักในการดำเนินชีวิต เพราะเห็นว่าคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นจริงที่สุด เรามีหน้าที่ต้องดูแลทรัพย์สินมรดกของแผ่นดิน ที่บรรพบุรุษได้สร้างสมให้ไว้ และส่งต่อให้ลูกหลานต่อไป ขอให้ช่วยกันรักษาสิ่งที่มีค่าอยู่ในมือให้ดูแลให้ดี ก่อนที่จะไม่มีโอกาส
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนามาโดยตลอด สวัสดีค่ะ